สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม เมื่อเช้านะไปตัดท่อนพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ช่วงนี้แรงมากคอสั้นๆนะครับ ก็ขัดมา ท่อนที่ผมตัด ช่วงนี้นะครับผมจะตัดลำทิ้งเลย ผมจะเอาเฉพาะส่วนตรงปลายๆครับให้เพื่อนๆ เพราะมันเป็นหน้าแรงอ้อยมันจะระเหือดคายน้ำเยอะนะแล้วอ้อยมันจะหวานมันทำความหวานทางท่อนที่มันเป็นความหวานแล้วมันจะงอกไม่ดี อันนี้ ผม เป็นเง่า อันนี้เป็นเง่านะครับ นี่เป็นเง่า แถมไปเยอะอยู่นะครับ สุพรรณบุรี50นะครับ วันนี้ก็จะส่งพี่ท่านหนึ่งที่จังหวัด ปัตตานีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ปลูกงอกดีเพราะว่า มีรากติดเงาแล้วก็เป็นท่อนเป็นลำไปด้วย เป็นท่อนพันธุ์ติดรากอันเนี้ยปลูกงอกดี จะวางนอนก็ได้วางตั้งก็ได้เฉียงก็ได้แล้วแต่เพราะมีรากแล้ว ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับอยากจะเอาไปปลูกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามานะครับที่เบอร์ 0863152145 นะครับทั้งโทรแล้วก็ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมแพ็คครับผมมาแช่น้ำก่อนแช่น้ำยาเลี้ยงรากแล้วก็ตอนนี้ เอามา เช็ดให้แห้งนะครับ เลี้ยงรากก็เป็นน้ำยาเลี้ยงรากสูตรที่ผมเองฮะ ผงชูรสแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง นี่ก็แพ็ค เดี๋ยวไปออกไปส่งครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง มีคนเดียววันนี้ สั่ง50 บาทผมก็ส่งครับ ตามสะดวกตามคนที่ต้องการไปปลูกนะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับบางคน บอกว่าเท่าไหร่ถึงส่งผมส่งให้20 บาทผมก็ส่ง นะครับ20 บาทก็เงินเหมือนกัน ครับสวัสดีครับ